ผลของการไม่รักษาหรือรักษาจิต คหบดี เมื่อจิตไม่ได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็เป็นอันว่าไม่ได้รับการรักษา เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพเปียกแฉะ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเปียกแฉะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพบูดเน่า เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบูดเน่า ก็มีการตายที่ไม่งดงาม มีการทำกาละที่ไม่งดงาม เปรียบเหมือนเมื่อเรือนมุงไว้ไม่ดี ยอดหลังคาก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา กลอนหลังคาก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา ฝาเรือนก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา อกไก่ก็เปียกชื้นกลอนหลังคาก็เปียกชื้นฝาเรือนก็เปียกชื้น อกไก่ก็ผุเปื่อยกลอนหลังคาก็ผุเปื่อย คหบดี ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อจิตไม่ได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็เป็นอันว่าไม่ได้รับการรักษา เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพเปียกแฉะ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเปียกแฉะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพบูดเน่า เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบูดเน่า ก็มีการตายที่ไม่งดงาม มีการทำกาละที่ไม่งดงาม คหบดี เมื่อจิตได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันว่าได้รับการรักษา เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพไม่เปียกแฉะ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่เปียกแฉะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพไม่บูดเน่า เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่บูดเน่า ก็มีการตายที่งดงามมีการทำกาละที่งดงาม เปรียบเหมือนเมื่อเรือนมุงไว้อย่างดี ยอดหลังคาก็เป็นอันได้รับการรักษา กลอนหลังคาก็เป็นอันได้รับการรักษา ฝาเรือนก็เป็นอันได้รับการรักษา อกไก่ก็ไม่เปียกชื้นกลอนหลังคาก็ไม่เปียกชื้น ฝาเรือนก็ไม่เปียกชื้น อกไก่ก็ไม่ผุเปื่อยกลอนหลังคาก็ไม่ผุเปื่อย คหบดีฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อจิตได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันว่าได้รับการรักษา เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพไม่เปียกแฉะ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่เปียกแฉะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพไม่บูดเน่า เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่บูดเน่า ก็มีการตายที่งดงามมีการทำกาละที่งดงาม